เหลี่ยมตาสอดเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้อยู่ตรงไหนตรงหน้ากับพี่ใหญ่
มื้อนี้อยู่ตรงหน้าพี่น้อง
หายังมาแก้สบอย
ได้
ได้ยังได้เจ๊
สไบนางพี่น้อง
<laughs> นี่พี่น้อง30กีบ
โอ้ย
30กีบหรือสไบนางหรือผ้าขี้ริ้วนะครับตำ
โอ้ตำ
โอ้ตำใส่บักเขือเทศราชินีเนาะ
เมนูกับแกล้มพี่น้อง
นี่โอ้ผักเต็มถาดเลย
ผัก
มีผักนี่พร้อมนี่ผัก
ผักอีหยัง
ผักกูดผักกูด
ผักกูดผักกูด
บักมะระขี้นกบักแตงผักพายผมเด้นี่ผักพายผมมัก
ผักพายพี่น้อง
แต่ผักกูดบ่ค่อยได้กิน
บักเขือเทศบักเขือเทศก็มีพี่น้อง
ยิ้มแล้วตัวนั้น
เอ้ย
เอา
เอาเกียร์ข้าวเนี่ยโอ้ย
เมนูกับแกล้มเนาะมื้อนี้
โอ้
บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามนะพี่น้อง
ขออนุญาตได้พี่น้อง
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย ลมวอยๆคือฟ้าคือฝนเนี่ยโอ้ยเพิ่นว่าเอาลุยเลยบ่ต้องรอดอก
มื้อนี้คือได้
เอา
ซ่อนท้องดีแต่ว่า
ขออนุญาตครับ
โอ้พี่น้อง
โอ้อื้อไปไหน
แซ่บพออยู่
ของหมักได้ผักไผ่
พี่น้องโอ้ยตอนนี้หนูแซ่บ
เราเหมือนผักกูด
มาละกินลงหน่อย
ครับเลย
บ่ขม
ไม่งั้นบ่ขม
มาละพี่น้อง
โอ้หนาวจับแล้ว
เหลี่ยมตาสอดเนาะ
มันแสบขึ้นบ่นี่เลย
ฮะ
สอนท้องไง
โอ้มันแสบแสบตา
กรอบดีเนาะ ไปที่กินไหม
กรอบอยู่ นุ่มน้ำ
เต็มถาดจูรูเลยพี่น้อง
2 กิโลพี่น้อง
2 โล เต็มถาดจูรูเนี่ย2 โลกินหมดไปเนี่ย
เดี๋ยว
งานจะไปเยี่ยมเดียว โอ้ หนักบ่ เอา
แซ่บ ไม่เอาสมดีพี่น้อง
สมหวานเนาะ น้ำ <coughs> น้ำมันยังนัว เอาความขมจากกับความ สมหวาน เดี๋ยวก็ตัวเนาะ ลมไหม
แสบนุ่มพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่ นี่ตำแซ่บเลย ครบทุกรส ก็ มันจะไปนั่งพี่น้อง มันนั่งกรอบกรอบ
เนี่ย อืม อืม
อ่ะ
สองเงิน อืมส่วนประมาณ
ตอนกำลังกินเลย บอกมาละไหม
อะไรนะ
อ่อนกำลังแสบเลย
อ่อน
นี่กระจุเนาะ แต่มันจุ อืม
มันถือคนเป็นหน่วย
ว่าลมบ่อยๆประมาณนี้ ลมแห้งนะ ขึ้นฟ้าขึ้นฝน
บ่ตกดอก
สดน้ำแซ่บดีไหม
เนื้อนัวเลยพี่น้อง
เผ็ดแต่ว่ากินได้เรื่อยๆเนาะ เพราะมันครบรส
อืม
มัน เนี่ย ส่วนประมาณนะ
เนี่ย แซ่บเป็นแซ่บ โอ้มันยังตอนหนึ่ง
แม่นบ่
ยังตอนหนึ่งอยู่นะ
งานอยู่บ่ พี่เด้
คนละตอนพอดีโอ้ เนี่ย ผักพายเนาะ
แซ่บเลยไหม ส่วนน้ำมาต้มแกงกันเลย เอาครับพี่น้อง
ผักพายบ้านเฮา
แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บจนเบิดไป
โดนๆได้กินเทื่อไหม
เอ้ยโดนๆกินเทียนึงแซ่บ
เป็นตำสไบนางเนาะหรือว่า30 กีบหรือว่า ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง
ตำแบบรสชาติโอ้ครบรสเลยแซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้อง โอ้
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเสียงอาจจะมีเสียงลมเดินลมมัน
เสียงลมพี่น้อง
คือฝนที่ตกนี่เนาะ
ลมแห้ง
เอาพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเลยครับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ
คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ